ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับแน่นอนครับล่าสุดก็ออกแถลงการณ์นะครับหัวข้อบนแถลงการณ์ ในเว็บไซต์ Official ของลิเวอร์พูลนะครับก็คือ He took us to victory นะครับ a tribute to Diogo Jota นะครับก็ แล้วก็ในแถลงการณ์เนี่ยครับระบุว่า บทสรุปสุดท้ายของชีวิตนักฟุตบอลของดิโอโก้ โชต้าอาจจะโหดร้ายเกินรับได้นะครับแต่เขาจบเส้นทางด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ หมายเลข 20 ของเขาจะถูกจารึกไว้ตลอดกาลในฐานะส่วนหนึ่งของนักเตะลิเวอร์พูลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 ซึ่งเป็นแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ของสโมสรนะครับ โดยประตูสุดท้ายของเขานะครับเกิดขึ้นจากจังหวะโยกหลอกตามแบบฉบับของเขานะครับก่อนที่จะซัดประตูต่อหน้าเดอะค็อปช่วยให้ทีมชนะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อเดือนเมษายนถือเป็นประตูสุดท้ายของเขาที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ